สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมา เจาะฝากล่องโฟมนะคะซึ่งวันนี้โบจะเจาะเป็นกล่องอนุบาลนะคะเพราะว่า มันไม่พออยู่หนึ่งฝานะคะโบก็เลยจะมาเจาะเพิ่มนะคะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเป็นฝากล่องโฟมนะคะตัวนี้เป็นฝากล่องที่โบ เจาะไว้แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นฝาที่โบจะเจาะ ในวันนี้นะคะก็เป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะโบจะเจาะอยู่ที่สี่สิบแปดรูด้วยกันนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะอันแรกก็จะมีฝากล่องโฟมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลวดนะคะเป็นเหล็กที่เราจะใช้ เจาะ กล่องนะคะตัวนี้โบซื้อมาน่าจะเป็น ชุดหนึ่งน่าจะมีอยู่สามอันนะคะซื้อมาน่าจะประมาณ ห้าหกสิบ บาทนะคะประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะมันก็จะมีหลายๆแบบนะคะทั้งเป็นแบบ สำเร็จที่ไม่ต้องเอามา ลนไฟแบบนี้นะคะใช้แบบที่เขาใช้กับปล่องแก๊สนะคะคุณผู้ชมก็มีเหมือนกันหรือว่าใช้เป็นแบบ เเสียบปลั๊กไฟเหมือนหัวแรงลักษณะแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้โบซื้อมานานแล้วนะคะก็เลยใช้แบบนี้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เจาะบ่อยๆนะคะเราเจาะครั้งเดียวแล้วก็ใช้กล่องนั้นเลยนะคะอันนี้โบก็จะลนไฟไว้รอนะคะคุณผู้ชม ความร้อนของเรา เนาะแล้วก็จะมีเป็นปากกานะคะเอาไว้มาร์ก แล้วก็จะมีเป็นถ้วยปลูกนะคะวิธีที่โบใช้ก็คือโบจะวางถ้วยปลูกไว้นะคะแล้วก็ค่อยวงกลมเอานะคะแต่ว่าไม้บรรทัดนะโบไม่ได้ขีดนะคะเนื่องจากว่ามันกะระยะไม่ถูกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวโบจะมาวัดให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าระยะห่างตรงนี้เนี่ยมันมันเท่าไหร่กันนะคะ สำหรับระยะห่างเดี๋ยวโบจะวัดให้ดูนะคะ อ่า อ่าเวลาที่คุณผู้ชมเจาะเนี่ยให้เว้นระยะห่างจากขอบของฝากล่องออกมาสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมอย่าให้ติดฝาตรงนี้มากนะคะเดี๋ยวเวลาที่เราเปิดเราปิดเนี่ยรากของต้นกล้าที่มันออกมาเดี๋ยวฝากล่องตรงนี้เนี่ยมันจะไปทับรากได้นะคะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ระยะห่างระหว่าง ฝั่งนี้นะคะแถวแถวยาวจะสิบสองรูนะคะแล้วก็แถวกว้างเนี่ยจะมีสี่รูนะคะคุณผู้ชมระยะห่างนะคะก็ประมาณสองเซนนะคะ สองเซนอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าตอนที่โบทำน่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ยบางทีก็ สองจุดห้า นะคะไม่เท่ากันแต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะความห่างระหว่างแถวยาวนะคะแล้วก็ระยะห่างระหว่างความกว้างนะคะ ก็จะอยู่ที่สี่เซนติเมตร สี่จุดห้า นะคะ สี่เซนติเมตร สี่จุดห้า เซนนะคะระหว่างนี้ ก็ประมาณนี้นะคะอาจจะไม่เท่าเท่ากันแต่ก็เฉลี่ยแบบนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการที่โบทำเลยก็คือ เราใช้ฝาอ่าเราใช้ถ้วยปลูกนะคะคุณผู้ชมมาวางแบบนี้ได้เลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยประมาณสิบสองนะคะ แล้วก็แนวกว้างอีกสามแบบนี้นะคะ ในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มีไม้บรรทัดเนาะ ก็วางไว้แบบนี้ได้เลย แล้วก็จัดระยะให้มันเท่าๆกัน ก็พอระยะห่างที่พอเหมาะพอดีนะคะ คุณผู้ชม ประมาณนี้ ก็ดูที่บนขอบถ้วยก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เป็นปากกานะคะ วงกลม วงกลมไว้ ก็วงวงกลมไว้นะคะ วงกลมไว้ให้หมดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็จัดระยะให้มันเท่ากัน แล้วก็วงกลมไว้ วงกลมไว้นะคะ คุณผู้ชม เวลาที่วางนะคะ เราโบจะหงายฝากล่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ระวังนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชม อย่า อย่าเอา อ่าขอบถ้วยนะคะ ปากถ้วยนี่ เอาลงแบบนี้ แล้วก็ไปวงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้เนี่ย เราจะ อ่า มันจะกว้าง <laughs> มันจะกว้างเท่ากับขอบถ้วยนะคะ แล้วมันก็จะหลุดลงไปข้างล่าง ให้เอาก้นถ้วยเนี่ยวงกลมไว้นะคะ คุณผู้ชม สำหรับขนาดของก้นถ้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างของ อ่า ลวดที่เราจะเจาะก็ สามจุดห้า เซนติเมตร เท่ากันนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะเพื่อความรวดเร็วบัวก็จะใช้ ฝากล่องตัวเดิมนะคะ เป็นแบบแล้วก็จะวงกลมไว้เลย มันจะได้ไม่ ไม่เสียเวลานะคะ คุณผู้ชม บัวก็จะวางท่าแบบนี้ ให้เท่าๆกัน แล้วก็วงกลม อืม อาจจะใช้เป็นปากกาเมจิกก็ได้นะคะ มันก็จะได้เห็นชัดๆเจน อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ บิดได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมวงกลมแบบนี้ ก็ใช้ลวดเจาะได้เลยนะคะ ชึบ ฝั่งนี้ก่อน ชึบแบบนี้ ก็เวลาที่คุณผู้ชมทำนะคะ มันก็จะมีควันออกมานะคะ ใครที่ เหม็นหรือว่าแพ้เนี่ยก็ใส่แมสไว้ด้วยนะคะ พอเราเจาะออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นรูแบบนี้ พอเราเอาถ้วยมาใส่ นะคะมันก็จะพอดี เนี่ยพอดีเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเอาทาง ปากถ้วยลงตรงนี้มันก็จะหลุดลงไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะพอดีเลย อันนี้ก็จะทำต่อให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าเอาเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ อันนี้ก็ เป็นกล่องอนุบาลนะคะ ถ้าเป็นกล่องอ่าแปด แปดรูก็วัดระยะห่างเอาถ้วยมาวางก็ได้นะคะ เอาถ้วยมาวางฝั่งนี้ ชึบประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องปลูกเนี่ยโบแนะนำให้วัดเข้ามากะระยะประมาณสักสองเซนนะคะ ห่างเข้ามาจากขอบเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยประมาณสองเซนติเมตรนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็สองเซนนะคะคุณผู้ชม ระยะห่างช่วงนี้ก็ประมาณ ระหว่างปากถ้วยนะคะ ระหว่างปากถ้วยก็ประมาณสิบสามเซนนะคะ ถ้าที่ก้นถ้วยก็ประมาณสิบสี่เซนนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็เอาเข้ามาสักสองเซนนะคะ หรือว่าสามเซนติเมตรก็ได้ สองหรือสามเซนติเมตรก็ได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราวาง ถ้าเราจะวางกล่องเนี่ยชิดกันเลย ติดกันเลยนะคะ ก็ ให้ห่างสักสามเซนเข้ามานะคะ ห่างจาก ฝากล่องสักสามเซนเข้ามา แต่ว่าถ้าจะวางห่างกันเนี่ยเอาสักสองเซนก็ได้นะคะ หรือว่าสี่ก็ได้นะคะ ถ้าสี่มันก็จะชิดกันนะคะ ฝั่งนี้ทรงพุ่มมันก็จะชิดกันเกินไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาเจาะกล่องโฟมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังแบบเอออยากจะลองเกาะเจาะกล่องโฟมเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆร้านนะคะ เวลาซื้อกล่องเขาก็จะเจาะให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แจ้งเข้าไปว่าเราอยากได้กี่รูอยากได้แปดรูนะคะ สิบห้ารูนะคะ หรือสามสิบหรือสี่สิบแปดรูแบบนี้ก็แจ้งเข้าไปก็ได้นะคะ เพราะว่าบางร้านเขาก็มีบริการเจาะให้ บางร้านก็ไม่มีบริการเจาะให้นะคะ ก็ต้องถามทางร้านเขาดูนะคะ เพราะว่าก็มีหลายๆร้านนะคะ คุณผู้ชมที่ขายกล่องโฟม แต่ก็เลือกร้านที่เขาอ่า มีเก็บเงินปลายทางก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ของไม่ตรงปกก็เยอะนะคะ เดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพนะคะ สั่งกล่องมือหนึ่งไปได้กล่องมือสองอะไรแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ส่วนกล่องที่โบซื้อเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านที่เขาขายขาย ซูชินะคะ ขายปลาแซลมอนนะก็คือพวกนี้ไปซื้อเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นกล่องกุ้งเนี่ยก็ซื้อกับแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายเป็นแบบปลาหมึกสดกุ้งสดอาหารสดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้ราคาถูกกว่านะคะ อาจจะได้ใบละสิบ บาท ยี่สิบ บาทประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกล่องกุ้ง แต่ว่าถ้าเป็นกล่องปลาแซลมอนอาจจะกล่อง ใบละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทเป็นต้นนะคะคุณผู้ชม ก็ นั่นแหละนะคะ ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ ถ้าใครแบบไม่มั่นใจว่าจะซื้อออนไลน์ก็เข้าไปที่ตลาดนะคะ ตลาดในอำเภอที่จะมีพ่อค้าแม่ค้าพวกขายของสดเยอะนะคะ แล้วก็จะสั่งเขาไว้ก็ได้นะคะ สั่งเขาไว้แล้วก็ค่อยไปเอานะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ